จะมากี่หนาเนี่ยังหนึ่งขนม่มอ,อันนี้อีเม็กัเตียใหม่อ๋อแล้วแล้ววันนี้ข้างบนมาเอาง่ายดดีทุกคนมันี่ฮ่าเลิกเบียรแล้วเฮาจะไปตลาดกันไปสื่อเครื่องเมื่อใส่หอเขาเห็ดหอเขา อีเมลผาาซื้อซีนแล้วก็ผสมนะคะซื้ออย่างอีกหดจือแล้วโอเคฉะนั้นเราไปตลาดกันเลยพี่เพ่อกันอยู่ตลาดาคนหลายนะคะซื้อซีน โอ้แสนห โอมานี่เ่าไร้นี่หนา กะเตรียมใบอ๋อพาบักใหญ่เลยเตรียมใบห่อขงแรงเ้าสิบห่อจักน่อยเ้ากิบห่อแหละอันนี้อันนี้น้ำส้มชีสเป็นต้นอ่าอันนี้เมนยังหนึ่งขนมเออหอนหอนหอนตัวนี้เอาไว้ไปเสีย ห่อนดวกเมื่อหยเมื่อนเมฮก่อนแหละถ้ากระเลืเบียไปเฮ็ดซอยคนขนมเอียงกับคนเอินอ่นนะเนี่ยขนมพัดขนมพัดไอเฮ็ดขนมมมกเต็มหม,ออม้อซัมกิกีานปีหนึ่งเนี่ยถึงหนึ่งปีละเทือ อาซาเมเลกีนก็ได้ขุนพุนพุนพุนอืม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 นี่ขาบบกดำสีเหือยเห็ดต้น and 亮亮。料料 มันก็เอาพายเอ็นได้เอากลอพาย่าเงยเขียนเขาเอานันแน่นเนาะเอ็นเาอานี่เอเขนแบบสกอตสก๊อตมึงยังใส่ได้เองสก๊อตคือเน้อ อ,อ,อืมีโมยตอกขาเอาผ้าอน้เื้ผ้า้าเาเอเออดวได้ก็ไม่เห็นเหนยรค่ะ

えね <laughs> แล้วแลว,วันนี้ใส่ไม่ได้โดน,โดนเตอเงสิแล้วชิพกคออื่นสามโมงเสาเกี่ยวไปายายเขนาอไปไปขณะนี้สามโมงไปไปไปองปยายหอขาวกันเด้อมาเอาเด้อ

ไปสู้กันไปจับพวก่ไอจับพวก่ไเมื่อไเปินก็นนงากไ้สามโมงา ไปกับไปกูมากับมาแล้วชาวลงเต็มบาทก็ดีเละติเก่าด้วค่ะตเก่ายาเดิมอันนี้แม่กูทราบก็คือ สามหมู่พากันลงมาไปตั้งบ้าน <sus? S 1>

สุดไปห้ายหญ่จที่ร้อยคนสี่ห้าอข้ไของเล่าแล้ว่หาไห้าหญ่เจทีอยอเลาะไปที่เ่งเลหน่เลมองหอดพีแล้วก็พักกันยาย่ับนี้จุดไฟจุดมั่นเอิญพีเอิญนองตัวเองว่าเอา

สวยไงเนาะเออกสวยนาวยมครับน่าอะไรคุณลาคุณผมเอาเนี่ยนะม่เอา

kita okay. yes, ini